สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือ หก พฤติกรรมของคนที่ใช้ชีวิตแบบไร้ดราม่า ชีวิตเราสั้นเกินกว่าจะมาเสียเวลากับเรื่องวุ่นวายไร้สาระนะครับ แต่หลายครั้งพวกเราก็เผลอจะทำอะไรที่ไปเชื้อเชิญให้ดราม่าเข้ามาในชีวิต จิตใจและร่างกายโดยไม่รู้ตัว ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้เราเหนื่อยล้า แก่เร็วขึ้นเป็นสองเท่า และบางทีก็ทำให้เราห่างไกลจากความฝันที่เคยมีไปเลย วันนี้ผมเลยอยากจะมาแชร์วิธีลดดราม่าในชีวิตให้ทุกคนฟังครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องแรกเลยคือการปกป้องพลังงานของตัวเองต้องมาก่อน หลายคนมักลืมให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและมีแรงบันดาลใจ นั่นก็คือพลังงานของเรานี่แหละครับ เรามักจะทุ่มเทให้กับสิ่งที่เราคิดว่าควรจะทำ อย่างเช่นต้องรีบตอบไลน์ของงาน ต้องเข้าประชุมทุกวัน ต้องส่งรายงานให้ทันเดดไลน์ ต้องไปงานเลี้ยงสังสรรค์ทั้งที่เหนื่อยมากแล้ว แต่พอถึงตอนเย็นเราก็เหนื่อยแทบจะไม่เหลือแรงจะคิดด้วยซ้ำว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ผมอยากแนะนำให้ทุกคนกล้าที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะครับ สังเกตดูว่าอะไรที่ดูดพลังงานเราแล้วกล้าที่จะปฏิเสธบ้าง อย่างเช่นถ้าวันนี้เหนื่อยมากแล้วเพื่อนชวนไปกินเหล้าก็บอกปฏิเสธไปครับ กลับไปพักผ่อนดีกว่า หรือถ้างานไหนไม่จำเป็นต้องประชุมก็ขอส่งเป็นอีเมลแทนก็ได้ครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราปล่อยให้ตัวเองเหนื่อยล้ามากๆทุกวัน สุดท้ายเราก็ทำงานได้ไม่ดีอยู่ดีครับ อยู่กับครอบครัวก็ไม่มีความสุขด้วยครับ ต่อมาในข้อที่สองคือการเข้าใจกฎแห่งการแทรกแซงครับ คนที่ใช้ชีวิตแบบไร้ดราม่าจะเข้าใจว่าความทุกข์มันเกิดจากการที่เราพยายามเข้าไปแทรกแซงธรรมชาติของสถานการณ์และจิตใจมากเกินไป เวลาที่คนสบายๆมีความคิดวิตกกังวล เช่นกลัวว่าลูกน้องจะทำงานไม่เสร็จ กลัวว่าจะโดนหัวหน้าตำหนิ เขาจะปล่อยให้ความคิดพวกนี้ไหลผ่านไปครับ แล้วกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่ทำอยู่ ไม่ไปนั่งกังวล และไม่ไปกดดันคนอื่นด้วยเพราะนั่นจะยิ่งสร้างความเครียดให้กับทุกคน แม้กระทั่งตัวเองด้วยนะครับ เรื่องที่สามคือการละเลยพฤติกรรมที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นลูก น้อง พี่ เพื่อนร่วมงานหรือแฟน เวลาเจอพฤติกรรมที่เราคิดว่ามันไม่ดี หลายคนมักจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบทันทีใช่ไหมครับ อย่างเช่นเห็นลูกเล่นมือถือขณะกินข้าว เราก็ดุเลยครับ หรือเห็นเพื่อนร่วมงานทำงานผิด ก็ต่อว่าเขาทันทีต่อหน้าคนอื่น แบบนี้แทนที่จะแก้ปัญหากลับกลายเป็นสร้างดราม่าเพิ่ม สิ่งที่ควรทำคือถอนความสนใจออกมาก่อน เมื่อเจอพฤติกรรมที่ไม่ดี แล้วให้รางวัลให้กำลังใจเมื่อเขาทำดี เช่นเมื่อเห็นลูกวางมือถือแล้วกินข้าวก็ชมเขา หรือถ้าเพื่อนร่วมงานทำผิดก็เรียกคุยเป็นการส่วนตัวแล้วสอนงานให้ดีๆครับ ข้อสี่ อย่าพยายามเปลี่ยนคนอื่น ดราม่าส่วนใหญ่ในสังคมไทยมาจากการพยายามเปลี่ยนคนอื่นให้เป็นอย่างที่เราต้องการ เช่นอยากให้แฟนเลิกเล่นเกม อยากให้แม่เลิกถามเรื่องแต่งงาน อยากให้เพื่อนร่วมงานทำเหมือนเรา ยิ่งพยายามเปลี่ยนเขาเท่าไหร่ก็ยิ่งเครียด ยิ่งทะเลาะกันเข้าไปอีก เราต้องเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใคร แต่ให้โฟกัสที่การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดี แล้วคนอื่นจะได้แรงบันดาลใจและอยากเปลี่ยนตามเองครับ ข้อที่ห้า เปลี่ยนความเครียดให้เป็นการฝึกฝนจิตใจ สำหรับความเครียดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น รถติด ฝนตก น้ำท่วม ต้องทำงานกับคนที่เข้ากันได้ยาก เราต้องพยายามเปลี่ยนมุมมองของตัวเองก่อนครับ แทนที่จะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มาทำให้เราหงุดหงิด ลองมองว่ามันเป็นโอกาสในการฝึกจิตใจ ฝึกความอดทน เช่นเวลาที่รถติดก็ฟังพอดแคสต์ดีๆ ฝนตกก็พยายามชื่นชมความสวยงามของสายฝนแทน หรือการทำงานกับคนที่เข้ากันได้ยาก ก็ถือว่าเป็นโอกาสฝึกการสื่อสาร ฝึกความเข้าใจแทนครับ และข้อสุดท้าย ฝึกยอมรับความไม่แน่นอน สังคมไทยทุกวันนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การเมือง สภาพอากาศ แล้วเรามักจะสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองด้วยการกังวลและบ่นไปเรื่อย ผมอยากให้ทุกคนลองเลิกบ่นนะครับ แล้วฝึกยอมรับว่าบางอย่างมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราจริงๆ ให้เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ดี เหมือนที่เราเคยผ่านมาหลายต่อหลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้ ก่อนจะจบรายการในวันนี้ผมอยากฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆไว้สักนิดนึงครับ ทุกคนครับชีวิตของคนเรามันสั้นมากครับ เกินกว่าจะมาเสียเวลากับเรื่องดราม่าหรือความวุ่นวายต่างๆ เราอาจจะเคยได้ยินคำพูดแบบนี้บ่อยๆ แต่วันนี้ลองถามตัวเองดูอีกทีครับว่าเราพร้อมจะเริ่มใช้ชีวิตให้เรียบง่ายขึ้นหรือยัง จากทั้งหกข้อที่เราคุยกันมาไม่ว่าจะเป็นการรักษาพลังงานตัวเอง การไม่เข้าไปแทรกแซงทุกเรื่อง การปล่อยวางพฤติกรรมที่ไม่ดีของคนอื่น การไม่พยายามเปลี่ยนแปลงใคร การมองความเครียดเป็นบทเรียน และการยอมรับความไม่แน่นอนต่างๆ ทั้งหมดนี้มันเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองของเราเองก่อนครับ ลองนึกถึงตอนที่เรานั่งรถเมล์ นั่งรถไฟฟ้า หรือขับรถกลับบ้าน แล้วเจอรถติด แทนที่จะหงุดหงิด บ่น หรือไปโทษคนอื่น ลองหายใจเข้าลึกๆ และบอกตัวเองว่า ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว ง่ายๆแค่นี้ชีวิตก็เบาลงได้แล้วครับสุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถที่จะสร้างชีวิตที่สงบสุขได้ครับ แค่เริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน ค่อยๆฝึกไปแล้วสักวันเราจะพบว่าชีวิตที่ไร้ดราม่านั้นมันดีกว่าที่คิดเยอะเลยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันมาตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าเวลาเดิมครับ เจ็ดโมงเช้า วันนี้สวัสดีครับ